สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาสร้างนาฬิกาด้วย ดี เอส หนึ่งสามศูนย์เจ็ด Real Time Clock Real Time Clock หรือ RTC เป็นระบบที่คอยติดตามเวลาปัจจุบัน และใช้กับอุปกรณ์ทุกชนิดที่ต้องการรักษาเวลาให้แม่นยำ RTC มีข้อดีคือใช้พลังงานต่ำ ลดเวลาทำงานของระบบหลักจากการคำนวณเวลา และมีความแม่นยำสูง RTC มักใช้ Crystal Oscillator ความถี่ สามสิบสองจุดเจ็ดหกแปด กิโลเฮิรตซ์ เนื่องจาก สอง ยกกำลัง สิบห้า เท่ากับ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด จึงสามารถสร้าง หนึ่ง วินาทีด้วยวงจรนับเลขฐาน สอง สิบห้า ภาค สำหรับนักคอมพิวเตอร์รุ่นเก่าอาจจะคุ้นเคย ดี เอส หนึ่งสามศูนย์เจ็ด เพราะว่าการใช้งานไปเวลาสักพักหนึ่งถ่านที่ใช้ในการ backup จะหมด เราก็ต้องทำการเปลี่ยนชิปตัวนี้สำหรับเมนบอร์ดรุ่นใหม่ได้ทำการรวมโมดูล RTC ไว้ในชิปเซตที่ชื่อว่า Southbridge Data Transmission คือการส่งข้อมูลระหว่างอุปกรณ์ผ่านตัวกลางที่เชื่อมต่ออุปกรณ์นั้นๆ สามารถทำได้ สอง รูปแบบคือ การส่งข้อมูลแบบขนาน Parallel Transmission การส่งข้อมูลแบบนี้จะใช้กับการส่งข้อมูลความเร็วสูง ระหว่างอุปกรณ์ที่อยู่ใกล้กัน เช่น อุปกรณ์ภายในคอมพิวเตอร์หรือชิปเซต การส่งข้อมูลแบบอนุกรม Serial Transmission การส่งข้อมูลแบบนี้ต้องการตัวกลางแค่ตัวเดียว จึงเหมาะกับการส่งข้อมูลระยะไกล การสื่อสารอนุกรมแบบ ไอ สแควร์ ซี ไอ สแควร์ ซี ย่อมาจาก Inter Integrated Circuit คือรูปแบบการสื่อสารข้อมูลที่สร้างขึ้นมาเพื่อสื่อสารข้อมูลความเร็วต่ำนิยมใช้กับอุปกรณ์จำพวกไมโครโปรเซสเซอร์ ไมโครคอนโทรลเลอร์ และอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้อง ไอ สแควร์ ซี ถูกคิดค้นขึ้นมาในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง โดยบริษัท Philips Semiconductor ข้อดีของการสื่อสารอนุกรมแบบ ไอ สแควร์ ซี คือสามารถรับส่งข้อมูลได้หลายอุปกรณ์ในบัสเดียวกัน และใช้สายสัญญาณเพียงสองเส้น ทำให้สามารถลดสายสัญญาณที่ใช้ในการเชื่อมต่ออุปกรณ์ลงมาก โดยสายสัญญาณสองเส้นนี้คือ เอส ดี เอ คือสายสัญญาณสำหรับรับและส่งข้อมูล เอส ซี แอล คือสายสัญญาณนาฬิกาใช้สำหรับควบคุมการรับและส่งข้อมูล การเชื่อมต่ออุปกรณ์แบบ ไอ สแควร์ ซี จะมี master ตัวหนึ่งเชื่อมอยู่กับบัส เอส ซี แอล กับ เอส ดี เอ ซึ่งต่อ R pull up อุปกรณ์ทั้งหมดจะมี address หรือหมายเลขประจำตัว ดี เอส หนึ่งสามศูนย์เจ็ด โมดูลเป็นหนึ่งในโมดูล อาร์ ที ซี ที่ใช้กันทั่วไป และราคาไม่แพง สามารถติดตามวันเดือนปีชั่วโมงนาทีและวินาทีได้อย่างแม่นยำ คุณลักษณะที่สำคัญบางประการของ ดี เอส หนึ่งสามศูนย์เจ็ด ได้แก่ ความสามารถในการสร้างคลื่นสี่เหลี่ยมที่ตั้งโปรแกรมได้ กินกระแสต่ำกว่า ห้าร้อย นาโนแอมป์ในโหมดแบตเตอรี่สำรอง ความสามารถในการตั้งวันที่ได้ถึงปีคริสตศักราช สองพันหนึ่งร้อย และมีอินเทอร์เฟซแบบอนุกรม ไอ สแควร์ ซี การใช้โมดูลนี้ทำได้ง่าย เนื่องจากส่วน อาร์ ที ซี จะสื่อสารกับไมโครคอนโทรลเลอร์โดยใช้โปรโตคอล ไอ สแควร์ ซี เราก็จะทำการต่อสัญญาณ เอส ดี เอ ไปที่ เอ สี่ เอส ซี แอล ต่อไปที่ เอ ห้า ของ Arduino Uno จากนั้นทำการติดตั้งไลบรารีของ ดี เอส หนึ่งสามศูนย์เจ็ด ซึ่งเราจะทำการติดตั้งไลบรารีของ Adafruit จากนั้นทำการเปิดตัวอย่าง ดี เอส หนึ่งสามศูนย์เจ็ด จากตัวอย่างการใช้งานก็จะเริ่มจาก include อาร์ ที ซี library แล้วก็สร้าง object อาร์ ที ซี ขึ้นมา ใช้ method begin method begin จะ return ค่าเป็น true กับ false คือเมื่อสามารถเชื่อมต่อกับ ดี เอส หนึ่งสามศูนย์เจ็ด ได้จะ return กลับมาเป็น true และถ้าเกิดเชื่อมต่อไม่ได้ก็จะเป็น false ในตัวอย่างเขาใช้คำสั่ง if เพื่อทำการตรวจสอบว่ามีโมดูลนี้อยู่ ในฟังก์ชัน loop จะสร้างตัวแปรที่เป็นโครงสร้างของวันเดือนปีขึ้นมา จะรับค่าเวลาจากโมดูลด้วย method now ก็คือ อาร์ ที ซี ดอท now return ค่ามาที่ตัวแปรแบบโครงสร้าง เราก็สามารถเรียกใช้ now dot year dot month dot day dot hour และ dot minute และ second ได้อย่างง่ายดาย เราจะมาทำการรวมโปรแกรมจากตัวอย่าง ดี เอส หนึ่งสามศูนย์เจ็ด กับตัวอย่างนาฬิกาที่สร้างด้วย Library Simple Time ซึ่งมีการใช้ฐานเวลาจากฟังก์ชัน millis มาลงมือทำกันครับ ทำการเปิดตัวอย่างโปรแกรมใน อี พี สิบ และก็ตัวอย่าง ดี เอส หนึ่งสามศูนย์เจ็ด ขึ้นมานะครับ จะเห็นว่าเราจะยังคงใช้โครงของตัวอย่างใน อี พี สิบ นะครับ เนื่องจากมีส่วนของโปรแกรมมากกว่าครับ ก็ทำการเริ่ม Copy Library นะครับ มาไว้ที่ตัวอย่าง จากนั้นทำการ Copy จากฟังก์ชัน Setup นะครับ เราก็จะเอาจากตรงนี้นะครับ เริ่มจาก อาร์ ที ซี ดอท begin มาจนกระทั่งถึง มาไว้ที่ Setup ของตัวอย่างใน อี พี สิบ นะครับ เราก็จะไว้หลังจาก Serial นะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของ Setup อ่า จากนั้นที่เหลือของตัวอย่างเราก็เราก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เราก็จะทำการมาที่ เราจะใช้แค่เพียงแค่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาที่โปรแกรมในตัวอย่าง อี พี สิบ นะครับ ตอนนี้เราจะไม่ใช้ตัวแปรชั่วโมงนาทีวินาทีที่ประกาศไว้เดิมแล้ว เพราะว่าตอนนี้เราสามารถเรียกเอาเวลาทั้งสามตัวมาจากชิปได้นะครับ เพราะนั้นเราก็ทำการคอมเมนต์มันออกไป เมื่อรวมแล้วก็จะได้โปรแกรมแบบนี้นะครับ คือเราจะสร้างตัวแปรโครงสร้างไว้ที่ callback function นะครับ อันนี้จะเห็นว่าจากโปรแกรมเดิมเราจะเอาคอมเมนต์ใส่ไว้ออกไปทั้งหมดนะครับ แล้วก็เราทำการสร้างตัวแปรที่เป็น array of char ไว้ที่ global นะครับ เป็นตัวแปร global ให้ทุกฟังก์ชันสามารถเข้าถึงได้ แล้วก็ทำการสร้างตัวแปรโครงสร้างนะครับ อันนี้จากตัวอย่างของ ดี เอส หนึ่งสามศูนย์เจ็ด นะครับ แล้วก็ทำการตรวจสอบว่าชั่วโมงเนี่ยน้อยกว่า สิบไหม ถ้าน้อยกว่า สิบ นะครับ เราก็จะใส่ช่องว่างไว้ที่ array ด้านหน้า อันนี้ก็คือรูปแบบเดียวกันกับตัวอย่างใน อี พี สิบ เลยนะครับ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากเปลี่ยนจากตัวแปรที่เป็นชั่วโมงนาทีวินาทีเป็น now dot hour now dot second นะครับ แล้วก็ now dot minute นะครับ ในส่วนที่เป็นฟังก์ชัน loop ก็จะเหลือเพียงแค่ timer dot run นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ อันนี้คือ library ของ library ของการแสดงผล อันนี้ library ของ Simple Time นะครับ เราจะใช้ library ของ Simple Time ทุกๆ หนึ่ง วินาทีไปเรียกเอาค่าออกมาโชว์ที่ เซเว่น Segment นั่นเองครับ อัปโหลดแล้วมาดูผลกันครับ อ่า อัปโหลดแล้วนะครับ ตอนนี้สำหรับใครที่ไม่อยากจะต่อวงจรนะครับ มันก็จะมีโมดูลที่เรียกว่า เอ่อ Data Log Shield นะครับ ตัวนี้จะมี ดี เอส หนึ่งสามศูนย์เจ็ด อยู่นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ราคาไม่ถึง หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็สะดวกดีนะครับ ก็คือสามารถเสียบลงไปบน Arduino Uno แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ คลิปนี้จะเห็นว่าเราสามารถทำการเรียกเอาข้อมูลชั่วโมงนาทีวินาที มาแสดงบน เซเว่น Segment ได้ไม่ยากเลยนะครับ คลิปนี้ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ